สนับสนุนโดย ปวดหัวเป็นไข้ เลือกซาร่า ไม่ระคายเคืองกระเพาะอาหาร
Why'd you always talk about the wrong way in and the wrong way out? It's only gonna be as easy as you make it for yourself. Talk, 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 don't you know where you wanna go? Start something new, don't you know where you wanna go? What did I teach you the money didn't know? And what have you learned of how far it
เจอแล้ว สวัสดีเขาหน่อย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ขออนุญาตนั่งเลยนะครับ
ยืนอย่างนี้ได้
ถ้ายืนก็เท่ดิ
แนะนำตัวหน่อยครับพี่ชื่ออะไรกันบ้าง
พี่หนูครับ
ครับ
สวัสดีครับ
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 ตีดากอนครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ต่อปากน้ำโพครับ
นี่หน้าตาคุ้นๆเนี่ยเหมือนคนเคยเรียนด้วยกัน
อันนี้อันนี้เลยเคยเคย
เคยเรียนด้วยกันปะเนี่ย
ด้วยกัน
อยู่โรงเรียนชายเปล่า
ใช่ใช่ใช่
อยู่อยู่ห้องอะไรอยู่ห้องอะไร
ห้องห้องห้องคิง
โอ้โห
คนบ้านเดียวกัน
คุณนะ
บ้านเดียวกัน
ห้องสุดท้าย
ห้องสิบสองห้องเดียวกันห้องเดียวกัน
ห้องสิบสองมันห้องคิงยังไงอะ
ห้องคิงไง
เรียนชายเป็นห้องคิง
อ๋อ
ใช่นับจากท้ายขึ้นมา
นับจากท้ายขึ้นมา
เรียนเก่งมากเลยห้องเนี้ย
จริงเหรอ
จริงดูหน้าตาดิหน้าตาดีมากเลย เอาเข้าเรื่องไหม
กินข้าวยังพี่กินข้าวมากันยังครับ
กินเมื่อตอนวัน
อ่าสบายดีไหมสบายสบายดีไหมตอนนี้
สบายดีครับ
เอากลับยัง
พอละไป
เดี๋ยวเดี๋ยวคุยก่อน
คุยก่อนนะ
เออคุยก่อนคุยก่อน
จะโดนทืบไหมเนี่ย คนแถวนี้โหดไหมพี่
ไม่โหดครับ เรียบร้อยเรียบร้อยคนนครสวรรค์ไม่มีอะไร
เออ
ใจดีครับใจดีใจดี
ครับ
เพราะเรามันต้นแม่น้ำอยู่แล้ว
เย็นๆนะพี่
สายเลือดมังกรสายน้ำแห่งศรัทธาอยู่แล้ว
นี่พี่เขามีประโยคเด็ดตลอดพี่
แล้วไงต่อ
เป็นเป็นสโลแกนของคนคนปากน้ำโพจะ
ใช่ใช่
ไหนวันนี้เป็นตัวแทน
อืม
มีชื่อกลุ่มว่าอะไรดีกว่า
ใช่
กลุ่มแฟนคลับ
ก็เป็นกลุ่มแฟนคลับมังกรทองครับ
อ๋อเรียกแทนตัวเองว่ากลุ่มมังกรทอง
ใช่
นี่ตามโลโก้สโมสรเลยใช่ไหม
ใช่
โชว์โชว์หน่อยพี่โลโก้สโมสรนี่
ครับ
มังกรทองแต่ตาสีแดงนะ
นอนดึกครับนอนดึก
นอนดึกนอนดึกหรือเมาพี่
นอนดึก
นอนดึกใช่ไหมไม่ใช่เมาค้างนะ
เล่นเล่นเล่นแบบว่า
อ๋อ
คอมนอนดึก
เล่นคอมนอนดึกผมว่าแถวบ้านผมตาแดงๆนี่มันจะแฮงนะ
อันนี้
เขาเรียกแฮง
แคมฟ็อกแคมฟ็อก
แคมฟ็อกโอ้โหยังเล่นแคมฟ็อก
นี่ไงเพื่อนผมอะ
นี่เหรอ
เล่นบ่อย
อ้าว
เป็นไง
สบายแล้ว
เทคโนโลยี
อัดกันแล้ว
คุยกัน
คุยกัน
เอาเล่าเข้าเรื่องนี้กว่าไหม
เข้าเรื่องเข้าเรื่อง
ครับพี่เล่าจุดเริ่มต้นของ
ใช่
กองเชียร์ทีมมังกร
แฟนคลับมังกรทองหน่อย
ให้ ให้พี่กี่ดีกว่า
ให้พี่ตีดีกว่า
ให้พี่กี่เป็นคนเป็นคนเป็นคนเล่าให้ฟัง
นี่
ตอนแรกๆเลยพี่เป็นยังไงบ้างเข้าไปเชียร์เป็นยังไงตอนแรกๆอะไรยังไง
อืม
ก็ต่างคนต่างต่างเชียร์ครับ
ครับ
แรกๆเราก็ไปนั่ง แต่ละจุดทุกคนก็นั่งใครรู้จักใครก็จะนั่งนั่งอยู่จุดนั้นเป็นกลุ่มหน่อย
นั่งอยู่ สมมตินี่รู้จักกัน
แต่ถ้า
ก็นั่งกันสามคน
ใช่
สมมติอีกสองคนก็ไม่นั่งแยกกันไป
อ่าอ่าอ่าต่าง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 คนต่างเชียร์
อ่า
ต่างคนต่างเชียร์ไป
ครับ
ปุ๊บแล้วก็ แบบ พอไปดูหลายๆครั้ง
อืม
ก็จะมีแบบว่าอยู่ใน Facebook เราก็จะเริ่มคุย
อ๋อ
อืม
กัน
ฮะ
อ่าผมผมก็จะใส่หมวกสีแดง
อืม
ไปอาราเล่อย่างเงี้ยแบบน่ารักน่ารักหน่อยไปอ่าพออายุมากแล้วจะทำตัวให้น่ารักหน่อย
น่า
<laughs> ยังวัยรุ่นอยู่พี่ยังวัยรุ่นอยู่ครับ
ยังวัยรุ่น
เออใจใจใจเราสุขภาพจิตเราดีอะไรมันก็ดีไปหมดอ่ะ
ยังวัยรุ่น
ฮะ
ไปเชียร์บอลก็
ครับ
มีอุปกรณ์เสริมไปด้วยเป็น
อืม
ใช่ใช่
เป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ
เป็นสีสันเป็นสีสัน
เป็นจุดสังเกต
ใช่
อ่าเป็นจุดสังเกต
แล้วจำได้เฮ้ยจำผมได้ไหมนี่ผมใส่หมวกจำ
ใช่
อืม
ได้
อ่าเขาเขาก็จะ
เริ่มจากในโซเชียลเน็ตเวิร์กก่อนใช่ไหมพี่
ก็จะจะทักกันในใน
ครับ
Facebook
นี่
คือที่ไปดูที่สนามเนี่ยไม่รู้จักกันหรอก
อ่า
ครับ
ไม่รู้จัก
มารู้จักกันในเฟซซะมากกว่า
นั่นนะ
แล้ว
อ๋อ
ใช่ใช่
แล้วก็แล้วก็คุยกัน
ส่วน ส่วนมากไม่ค่อยไม่ค่อยรู้จักกัน
ทีมนี้ก็ไฮเทคจริงๆทีมนี้
ไม่
จริงๆ
ก็ไฮเทค
ธรรมดา
เริ่มต้นมาจากเฟซจริงๆครับถ้าถ้าพูดถึงนัดที่สนามเลยนี่ไม่
อ๋อ
ไม่ใช่
แทบจะไม่รู้จักกันเลย
อ๋อ
เพราะบางคนไม่ค่อยกล้า
ไปนั่งบางทีก็อ่า
ต้อง
คุยกัน
ใช่ใช่
ต้อง
ครับ
ไม่ค่อยกล้าคุยกันไง
คุยกันในเฟซ
อ๋อ
ตอนแรกจะไปหาสาวผมว่าความตั้งใจ
<laughs> ไปหาที่สนามบอลไงก็อ๋อจะคุยเฟซกับสาวไง
ไม่ นี่ เออเนี่ยนั่งกันสองคนใช่ไหมแต่ว่าถัดไปอะเป็นผู้หญิงนึกว่าคุยเฮ้ยรู้จักคนนั่งข้างๆไหมอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่
อ๋อ <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ไปเชียร์บอล
ไม่ใช่ใช่ไหมพี่
อ่า
ก็ไปไปเชียร์บอลไปดูบอล
เชียร์บอลครับเชียร์บอล
อ๋อ
แต่ตอนนี้เราก็รับรับสมัครอยู่นะสาวๆให้มาแอดเยอะ
โอ้โห ตอนนี้เยอะมากโอ้โหตอนนี้
เยอะมากครับแฟนคลับเราเยอะ
ครับ
น้องในกลุ่มเยอะมากผู้หญิงนี่แบบ คนนำเชียร์เดี๋ยวนี้นี่เป็นเด็กอายุสิบหกแล้วอะ
ครับ
ผู้
ๆใช่
อืม
หญิงนะ
ใช่ไม่เด็กผู้หญิงกล้าแสดงออก
เหรอพี่ อ๋อ
เป็นเป็นน้องทรายชื่อน้องทราย
ครับ
ครับโอ้โหลองไปดูเดี๋ยวเจอที่
น่ารักไหมพี่ แน่
เออน้องทรายสบายมากอะไรอย่างเงี้ย
สนามเดี๋ยวเจอที่สนาม เรียนอยู่นวมินทร์เรียนอยู่นวมินทร์
ได้เจอแน่
อ๋อ
น้องมินครับ
แล้วแล้วแล้วหลังจากนั้นล่ะพี่พอเริ่มคุยแล้ว
เออใช่พอเริ่ม
ก็
เป็นไงบ้าง
เริ่มจาก Facebook แล้ว
เริ่ม ก็
อ่าแล้วยังไงต่อ
เริ่มคุยกันใน
แล้วไงต่อ
Facebook เสร็จปุ๊บเวลาเรามาดูบอลเกมเนี่ยปุ๊บก็จะเริ่ม
ครับ
มาเจอมาเจอตัวจริงกัน
อ่ายกมือไหว้ทักทาย
เจอกัน
อ่า
กัน
สวัสดีกันทักกัน
อ๋อ
ใช่พี่กีไหมใช่พี่หนูไหมอะไรเงี้ยก็เริ่มพี่มานั่ง
อืมอืม อืม
แรกๆก็ยังนั้นเขินอยู่เพราะเรายังไม่รู้จักกันนั่น
ครับ
เริ่มรวมกลุ่มแล้ว
อ่าตอนนี้ก็เริ่มเริ่มขยับเข้ามานั่งคนเริ่มคุยเริ่มอะไร
อืม
อืม
นี่เป็นการจุดเริ่มต้นแหละ
อืม
ของการเริ่มรวมตัวแล้ว
อืม
เริ่มรวมตัว
มีหลายๆรุ่นเลยไหมพี่มีทั้งเนี่ยรุ่นใหญ่มีทั้ง
โอ้มีทุ
หลาย
รุ่น
กรุ่นมี
รุ่นครับ
รุ่นเล็ก
ทุกเพศ
ทุกรุ่น
แบบนี้
ทุกวัยเลย
หลาย
ทุกรุ่น
ตอนนี้
รุ่นครับ
อืม
ทุกรุ่นยัน
รุ่นทุกรุ่น
ตัวสามขวบกว่าๆยังไปดูบอลเลย
ใช่
อ๋อ
ตอนนี้มี
มีทุกเพศ
น้อง
มี
เลยนะ
เป้ยน้องเป้ย
เยอะเยอะเยอะ
น้องเป้ยน้องใบหม่อนนี่ยังเล็กน้องใบหม่อนเมื่อวานก็ไปนะอุทัย
อืม
น้องใบหม่อน
ตามไปเชียร์หมายถึงพอรวมกลุ่มกันแล้วแล้ว
อ่า
ใช่
เป็นไงพี่
ครอบครัวเขาจะก็จะดึงครอบครัวผู้ใหญ่ก็จะพาลูกพาอะไรเงี้ยมันก็จะเหมือนออกแนวแนวอังกฤษแล้วเราเริ่มเริ่มเป็นแบบว่าเป็นครอบครัวแล้ว
นี่ อืม
อ่าก็จะเป็นรูปแบบนั้น
ถ้าไม่ไกลถ้าเดินทางไม่ไกลมากก็
แล้วพอ
จุดเริ่มต้นก็
อ่า
ส่วนมากจะไปกัน
ก็จะเป็นหลักๆนะนัดแรกนัดที่เราไปเยือนพิษโลก
ครับ
อืม
ก็รวบรวมคนได้สักยี่สิบกว่าคนยี่สิบห้าคน
อ๋อตอนแรกมีจำนวนเท่านั้นก่อน
อืม เริ่มจากหลักสิบเลย
ใช่ใช่
อืม
เริ่มเริ่มเลยก็ไปไปเชียร์พิษโลกเราก็ยังไม่มีอุปกรณ์อะไรเลยไปกันด้วยเปล่าๆแต่ไปตะโกนกันเสียงแหบเสียงแห้ง
ครับ ฮะ
ใช่
ตะโกนว่าอะไรบ้างพี่
ปากน้ำโพสู้ๆแค่นี้แหละไม่มีไม่มีอะไรเพราะเรา
ตอนอ๋อแค่ปากน้ำโพสู้ๆเลย
ไม่มีเพลงไม่มียัง
มันไม่มีอะไร
ใช่
ไม่มีเพลงยัง
เลย
เพราะเราไม่มีเพลงไม่มีกลอง
ไม่มีอะไร
ใช่
ไม่มีอะไรเลยก็ไปแค่นี้
เน้น
ก็ตะโกน
ไปกันตัว
อารมณ์
อยู่แค่นั้นนะนะ
เปล่าใช่
เน้นอารมณ์ร่วมนะ
ใช่ กลับมานี่เสียงแหบกันหมด
อืม
ตอนนี้ก็ยังไม่ยังยังมาไม่เต็มที่เลย <laughs> มันมันหลายหลายหลายแมตช์แล้วเกิน
ครับ
แล้วเดี๋ยวนี้มันติดติดติดกันเลยด้วย
ครับ ใช่ใช่
วันพุธมีอีก
อืม
อ่าเมื่อวันเสาร์ก็ไปเชียร์ทีมพี่มานครสวรรค์
วันพุธก็วัน
ครับ
อืม
เอฟ ซี เขาก็ชนะมาสามศูนย์
อ๋อนอกจากเชียร์ปากน้ำโพ
อืม ฮะ
เชียร์นครสวรรค์ทีมพี่เสร็จปุ๊บตอนนี้ของเราเราก็ไปเยือนอุทัย
มาเชียร์ปาก
อืม
อืม
อ่าเราก็ไปเชียร์ต่อ
ก็ตามไปเชียร์อีก
ใช่
หมดเสียงไม่เหลือ
อ๋อ <laughs>
<laughs> แล้วเดี๋ยววันพุธ หนักหนัก
ครับ
<laughs> หนักเลยแต่เราก็
พรุ่งนี้
พริกขี้หนู
ใช่
อืมเพราะว่ารอบที่แล้วก็ล้มยักษ์มาแล้ว
พริกขี้หนู
ล้มยักษ์มาแล้ว
ครับ
ลมยังมาแล้วครับ
โลมามี่มา
อ่า
อืม
ก็น่าจะแบบว่าเต็มพิกัดอ่ะ
To be a little more productive. Talk, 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 don't you know where you wanna go? Start something new, don't you know where you wanna go? What did I teach you that money didn't know? And what have you learned of how far it goes? The my kids, you know, the my kids, you know, the my kids, you know, the my kids, you know. What did I teach you that money didn't know? And what have you learned of how far it goes? The my kids, you know, the my kids, you know, the my